เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ ลอย
โว้ว้าว ว้าว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีรถ
เฮ้ยมันมีรถเฮ้ย เฮ้ย วะ
เฮ้ย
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 เออ เฮ้ยรอยแกะ
เฮ้ย ว้าว
ว้าว อีกแล้ว
โอ้มันน่าวิ่งแรงจังวะ
ฮะ
มันน่าวิ่งแรงจัง
เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต้องเอาไปวิ่งทางตรงแล้ว
มันต้องวิ่งกับเทียบกับแมกมา
รถเขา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 
รถเขารถเขา สีสวยนะ โอ้ my god โอ้โอ้ว้าว
โอ้ รถล้อ
โอ้ โอ้ ว้าว โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เกิน โอ้
แต่ว่าขับกระดินไม่ค่อยได้นะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียคนแรง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่งที่ถนนกันดูนะทุกคน โอ้โหไม่โคตรแรงนะ ไป let's go ทุกคนดูล้อดูล้อ โอ้โห เอ๊ะอันนี้ขนาดจะไม่ได้ทำอะไรนะครับ let's go
ฮึฮึ
โอ้ฟักฟักฟัก
โคตรแรงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย
โคตรแรงเลยนะ
โคตรแรงนะครับ
เฮ้ยแรงเท่าแม็กมาเลย อันนี้ขนาดยังไม่ได้แต่งอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้เขานุนมาสองตัวเลยว่ะดู ดูดิ นี่ตัวนึงข้างในอีกสองตัว
เออว่ะ เออว่ะ
โคตร perfect ดิจินอล ไป
เย็ด
โอ้โหแรงเอ้ยเอ้ย
สามสิบสี่สิบแหละ มาเรามาวัดทางตรงกันดีกว่านะ โว้โว้
เอาเลยครับ
เอาเลย โอ้ล้อปัดเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โหโซนิก เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาริโอ ไอ
ไม่ใช่มาริโอครับคือโซนิก โซนิก มาวัดทางตรงนะครับ โอ้
โอ้
โอ้ ลอย
โอ้ยก็
โอ้โหตะกี้นี้ เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรขึ้นเอ้ย
ล้อติด
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรที่ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นเสียงอันนี้เนี่ย ทำไมเสียงมันเป็นแบบนี้ครับ
เสียงท่อ
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าคือ ว่าคือ what the fuck
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
ใช่นะครับ
อ๋อ มันเข้าไปในมอเตอร์เปล่าวะหิน
ต้องซ่อมครับต้องซ่อม
เสียงเฟือง โอ้เดี๋ยวเราเอาไปซ่อมกัน Let's go Let's go เดี๋ยวเราจะขับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยางนี่คือไม่เป็นไรเลยนะครับ
ยางมัน เหมาะสำหรับทางตรงเลยด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรเตรียมพลาสเตอร์มาอยู่ ฝนตกนะครับตอนนี้แต่ว่าต้องรีบถ่ายงานนะครับ
แต่ว่ามันร้อนอยู่ ไม่มีใครช่วยได้ฝนตก โอ้โห
เรื่องแรงนะ
โอ้แรงกว่าเดิมนะเข้าร่มเหรอเข้าร่มไป ตอนนี้เราจะลองเปลือยดูนะครับผมมาดูที่ว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go
ก็
ก็คลิปนี้ก็ แบตหมดครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ เออไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว see you again next time นะครับผม goodbye.
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you.